สวัสดีครับผมนะวันนี้ผมเซลกายโอเคค่ะครับผมนะมาเจอกับรถของเรารถสวยๆสีเทาดำคันนี้ Nissan Navara ครับตัวนี้เป็น Nissan Navara King Cab ครับผม ราคาของเราอยู่ที่ไม่สูงเลย สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบหก รถคันนี้มีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมสเปคแรกของ Nissan Navara ตัวนี้เป็น King Cab นะครับผมนะด้านหน้าอย่างที่เห็นได้ชัดคือ ดี เอ็น เอ ของ Nissan ครับจะเป็นกระจังหน้าแบบ V-Motion ครับผมแล้วก็โลโก้ Nissan เห็นได้ชัดนะครับผม ตัวนี้สวยมากเลยพอดูด้านไฟหน้าครับ ไฟหน้าออกแบบดีไซน์เป็นทรงบูมเมอแรงนะครับผมมันเป็นตัวทรงบูมเมอแรงเลยนะครับผมแล้วก็เป็นไฟแบบ multi-reflector จะเป็นสีส้มนะครับผม ให้ความสบายตา ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะครับผมเป็นล้อสิบห้านิ้วนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวข้างแก้มนะครับผมตัวนี้ตัว S จะเป็น กระจกจะเป็นแบบสปอร์ตจะเป็นสีดำแล้วก็มือจับจะเป็นสีดำนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับคิ้วกันสาดตัวนี้เราแถมให้ไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่ามีอะไรบ้างนะเรามาดูด้านในกันตัวนี้เป็น King Cab ตัวนี้ King Cab ก็คือ Cab จะเปิดได้และกว้างมากครับผมภายในที่เห็นชัดเป็นสีเบจเลยให้ความสว่างสบายตานะครับผมแล้ว cab เราเปิดประมาณนี้ ข้างในก็กว้างมากครับผมข้างหน้าจะเป็นกำมะหยี่แล้วข้างหลังก็คือจะเป็นเป็นเบาะหนังมาให้ครับมา cab หลังจะเป็นที่นั่งเป็นหนังมาเลยนะครับผม มาดูด้านในก็คือสีสวยงามครับผมแล้วอยากให้เห็นกุญแจนะครับกุญแจแบบนี้เลย กุญแจรีโมทนะครับตัวนี้นะมีสัญญาณการขโมยเรียบร้อยผมด้านประตูฝั่งคนขับนะครับผมจะเป็น คนปุ่มคนต่างๆนะผมจะเป็นปุ่มเลื่อนกระจกขึ้นลงเป็นอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ด้านบนที่เราเห็นก็คือจะเป็นคันโยกคันโยกตัวนี้คือปรับองศาของกระจกมองข้างนั่นเองนะครับผมด้านซ้ายและด้านขวานะครับผม คอนโซลด้านหน้าผมจะเป็นช่องเชื่อมต่อต่างๆและชาร์จแบตอะไรต่างๆแล้วจะมีที่วางของเรียบร้อยนะครับ พอด้านล่างลงมาช่องแอร์ของเราองศาจะปรับหาผู้โดยสารนะครับผมนะทั้งด้านซ้ายและด้านขวาพอด้านล่างหน้าจอเราตอนนี้คือหน้าจอของเราเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ตอนนี้หน้าจอติดศูนย์ของรถเลยจะมีกล้องหลังให้เราเห็นด้วยแล้วก็เป็นหน้าจอห้านิ้วเรามาดูกันว่าใช้งานยังไงนะครับผม เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวเราเปิดปุ๊บนะครับเดี๋ยวเราดู กล้องหลังชัดมากเพราะว่าเป็นของติดศูนย์เลยนะครับผมประมาณนี้ครับผมนะจะจินตนาการคือกล้องนี้แล้วนี่จะเป็น ท้ายกระบะรถเขาจะให้ดูเลยว่าถ้าท้ายกระบะรถอยู่ตรงนี้ครับผมกล้องชัดมากครับผมนะ สามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ได้นะครับผมนะแล้วก็เล่น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยนะครับแอร์ของเราสามารถปรับโหมดก็คือหนาวและร้อนได้ฮีเตอร์นั่นเองครับผมเนี่ยเนี่ยคือด้านนี้คือสีฟ้าคือความหนาวสีแดงคือร้อนนะครับแล้วนี่อุณหภูมิแรงลม โหมดต่างๆนะครับผม พอมาดูด้านล่างอีกนะครับผมจะเป็นที่เก็บนี่ครับอีกช่องแล้วช่องเสียบครับผมแล้วก็จะเป็นที่เก็บ นามบัตรนั่นเองนี่ครับจากที่เห็นคือเกียร์ของ Nissan Navara ตอนนี้คือจะเป็นหกรถหกเกียร์นะครับผมนิสสันก็คือเขาจะทำหกเกียร์มาทุกรุ่นเลย สุดเนี่ยเขาเข้าง่ายครับนะแต่ละเกียร์เข้าหนึ่งสองสามสี่ส่วนเกียร์ R ถอยหลังก็คือเรากดหนึ่งแล้วก็ลากไปขวาผมแล้วกดลงล่างครับจะเป็นเกียร์ R นั่นเองครับผมเวลาถอยนะครับผม ตัวนี้ก็คือรถภายในสวยมากมาดูด้านหลังกันด้านหลังมีอะไรพิเศษก็คือ ตัวเนี้ยจะหมดปัญหาเรื่องแอร์ไม่ถึงด้านหลังนะครับผมนี่เรามีแอร์หลังให้ลูกค้าเลย เย็นสบายอย่างแน่นอนครับผมนะ นี่ปรับได้ปิดแอร์หนาวก็ปิดร้อนก็เปิดแอร์นี่นะครับผมก็ปรับองศา นี่ครับสบายอย่างแน่นอนครับผมสีเบจสวยงามครับ มาดูด้านท้ายของรถกระบะนาวาร่าคันนี้นะผมนะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์สวยมาก ไฟท้ายตัวนี้คือเป็นไฟท้ายทรงบูมแมลงนะครับผมนะ ให้ความสวยงามครับผมนะแล้วก็ด้านบนครับจะเป็นไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ด้านหลังคานั่นเองนะครับผมด้านล่างกล้องหลังอยู่ไหนกล้องหลังมองไม่เห็นเลยนะครับกล้องหลังอยู่ตรงนี้ครับด้านล่างนะครับผมนะ จะสามารถเห็นมุมต่ำเวลาเราถอยสามารถเห็นมุมต่ำได้ชัดมาก เพราะกล้องไม่ได้อยู่สูงเลย เป็นไงบ้างครับผมรถนิสสันนาวาร่าคันนี้ครับราคาแค่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทครับแล้วก็มาอยู่แค่ แปดหมื่นห้าพัน เท่านั้นครับรถสภาพสวยงามที่เต็นท์โอเคคาร์เซ็นเตอร์ลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเบอร์โทรได้ด้านล่างเลยเลยนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเต็นท์โอเคคาร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย